ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 4 ขวด หลายคนไม่เมาแต่แม่เมา ไม่เมา
ให้น้อง 500ขอบคุณแม่เล็กค่ะ
โบแม่เขาเรียก
แม่เล็กกอบพงันนะคะ500จ้ะ
สาวงามเมืองพิจิตร
อ่ะบอ
แม่คนพิจิตร สาวงามพิจิตรหน้าพิศวทอง ไอ้หนุ่มบางทองหลงมองสาวเมือง พิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด พอแล้วฮะ ไม่ได้แค่ท่อนต่ำท่อนสูงไปไม่ไหวครับ
เฮ้ย ต่อมาเว้ยเนี่ย มันใส่ชุด
เฮ้ยนี่แต่งตัวหล่อกว่านักร้องอีกเฮ้ย
ตรงธีมคริสต์มาสนะคะ ขึ้นมาได้ไงเพื่อนมาตั้งหลายคนทำไมต่อขึ้นคนเดียว
ได้แต่ท่อนต่ำท่อนสูงไม่ได้อ๋อ
ว้าว
เฮ้ยอะไรโอ้โห
ซันทิวต่อมานะคะ
ได้โอ้ขออนุญาตครับตอนนี้ขออนุญาตดื่มน้ำ
นะฮะ บอกมือให้เขาเห็น
ไรอัน เมื่อกี้เนี่ยที่ขึ้นมาทีแรกอ่ะ ซันตาคลอส แต่คนนี้รู้สึกจะเป็นกวางเรนเดียร์นี่ไงก็ไม่รู้
กวางเรนเดียร์
ซันกับทิวนะ
ช่วยกันทำมาหากินครับ
เอออ่ะ เขาให้ทำอะไรทำหมดอ่ะ
หมูทำอะไรอยู่
กำลังคุยกัน
นี่ขอ contact แม่เขาไปโทรคุยเอา
เอ๊ะ
เอาไปติดให้น้ำปลา
ขอ contact แม่โทรคุยเอา
เอาไปติดให้น้ำปลาทีนึง
แจกเบอร์แล้ว
เนี่ยให้พี่ใหญ่ติดให้อ่ะ
เหมือนเขาจะดีใจมาก
บอกแล้วว่าอย่าซัด 285ก่อนมางาน
ส่งให้พี่ใหญ่ก็ได้บอกให้พี่ใหญ่ติดให้
แล้ว เมื่อกี้ดื่มน้ำแล้วใช่ไหม
ดื่มน้ำแล้วครับ
น้ำของ
น้ำของ Workpoint 23
ครับผมดื่มแล้วเป็นยังไง
ดื่มแล้วก็ยังเจ็บคอเหมือนเดิมครับ
เราต้องดื่มบ่อยๆพักผ่อนเยอะ
ดื่มบ่อยๆนะฮะ ผมว่าไปฉีดยาดีกว่าครับนะฮะ
ๆแล้วบอกว่าร้องได้ต่ำๆ
กุหลาบแม่ยาตานะคะดอก
ได้แต่
สูงๆร้องไม่
นี้
ต่ำๆสูงๆไม่ค่อยจะ
ได้
2,000
รอด
และแม่อีก็ขอเพลงโชคดีครับแฟนมา
นะคะกำลังจะให้ น้องฮัสมี่
โชคดีครับแฟน
ไปได้เหมือนกัน
เอาไปฝากให้พี่ใหญ่ติดให้เนาะ
โอ้โห โชค
โอ้ยคันคอคันคอ
อ่ะต่อกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
แหม่มปลาร้ามาเลยครับ
มาครับสนุกด้วยกันครับ
มา จ้ะ ขอบคุณครับ ทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มที่ไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ ยดีใจที่โล ฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายเสียดายนั่งร้องไห้ จะหอบผ้าฟางเขาไปก็กลัวโดนบ่น ต้องเดินเซโซเขาบังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบอกฟังไอ้ผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเป็นไอ้แม่มแล้วต้องมานั่งเจ็บใจและอีนางหน้ามนต์บ่พ้นเมืองไทยไอ้ผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่มปลา กลับมาทำไมเล่า สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแหวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์ กลับมาทำไม
มาลัยทีมชนนะคะ
ขอบคุณครับ บอกแล้วบอกว่า ที่ผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นไรแม่แล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางหน้ามนต์บ่พ้นเมืองไทยไอ้ผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา แม่แม่มปลาร้ากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแหวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม
แล้วใครเอาปีกมา
ขอบคุณครับ